พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น วันนี้ก็
อันนี้แฟนมาให้
จะมามัดห่วงตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง มัดห่วงตะกร้า
นะ
นี่ค่ะ มัดห่วงตะกร้า
ยายดอกยายดอกสอยยายดอกเอามาให้บอกเอามาให้
เดี๋ยวนี้
ยายดอกเราเลี้ยงมา
คุณอ่ะพี่น้อง พ่อเฮ็ดไว้หลายใบเลยค่ะ ยังบ่ทันได้มัดห่วง ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดใบ เก้าใบ
เนี่ยก็ไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าฮะ
สิบพุ่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า อีกใบหนึ่งไปไหน
เก้าจังไดอันแขนเท่าอยู่เนี่ย เก้าน้ำอันนั้นติ
ก็นี่ เนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าติ
จ้า
เอาอะ ตาหาบ่เห็น แม่นบ่เนาะบัดนี้
แพทเข้าไปดูข้างในมีตะกร้าไหม
ก็ตามาบ่เบิดเลย
สิบใบเหรอพ่อ
สิบอยู่ ว่าสามสิบอันอยู่
สิบใบ
ก็คือสิบใบ ยายก็คือสิบใบ
ปาดอันนี้ก็ว่าปาดไป
ก็อยู่ดากก็เอานี้อีกใบหนึ่ง
พอก็บ่พอสิหนึ่ง
สิบพ่อสิบสิบสิบ
ห้าหก เนี่ย
สิบ ซ่อนอยู่ข้างหลัง นับไม่เจอ
ก็เป็นเก้าซะด้วยเนี่ย
อันนี้
เอาสิบอันนั่นเลยเด็
หนึ่ง เออสิบสิบอันพอดี
นั่นอีกอันนึงนะ
<laughs> ว่าปาดอันนี้สิบอันสรุป
เออสิบอันพอดี
เดี๋ยวมา
อันไหน อ่ะ
เชียร์อีก ที่มีเก้าอันแล้วว่าเสีย
สิบใบค่ะ ตะกร้าสิบใบ
เราไว้กันเราสิ
เสาไฟก็สิบอัน ตะกร้าก็สิบอันนะค่ะ
ปาดอันนี้ก็ว่าปาดสิบอันเนี่ย
ฮะ เหรอ นี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ตะกร้า หก หก เจ็ดแปดเก้าสิบอันพอดี
ตาพวกงามมีตัวเนี้ย
งามอยู่พ่อ
มีกับตารุ่นนี้แหละ
งาม
เยอะ
มองบุงาม
เอาอาทิตย์เป็นเดือนก็สั่งจากบ้านนาเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็เอาใหญ่ๆเอาพ่อ
เอาอันนี้กินได้ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ยืนต้นนะ
เฮ็ดเฝ้ามันบ่ได้งามหรอก
ส่งอีกวันหนึ่งก่อน
อืม
เฮ็ดควบควบกัน แต่ลิ้นไฟ จั่วควบควบ
<laughs>
ให้มันไม่
ส่งให้มันยืนต้นก่อน
กาบหยวกเว้ย
ตากผ้าก่อน ไปส่งให้มันไป
เชี่ยวหวยมันบ่ได้ดีหรอก
ไปที่ร้านในเมืองก่อน
ใส่ผ้าแดงให้แล้วก่อนค่ะ
น้ำในถึงยี่สิบ
แล้วก็มัด แล้วก็ทาสี
มาถึงถึงมาวันดูเนี่ยไปนั่ง สี่โมงเย็น
หัวมันบ่สมหน่วยกับตาเนาะบ่งาม
อืม
ทำอะไร
กับตาบ่งามหัวงามก็
อยากอยู่บ้าน
ต่างกันอยู่ คันหัว
ก็ให้ฉันก็ให้ฉันกลับบ้านค่ำบางเถอะวิโรจน์
งามมันก็ เป็นตะบึง
ให้ฉันอยู่บ้านทุกวันเลย
กดหัวมันดี หัวบ่ดีก็เป๊ะไป ขี่ไล่ไปด้วย
โอเค
ตา
เสร็จแล้วค่ะ
ตาตา ตาเบิด ด้วยเลยก็บ่ มีจากด้วย
อะไรคะ
สวยหมดแล้วพ่อสวย
ทำให้กินยืมนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
สวยอุปุอิปิ งามอยู่ค่ะพ่อเอา
ให้กินยืมนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามัดเลยค่ะ
ก็นี่ไงอีกอ่ะ
มัดเลย
มัดสวายมาดิบัด
ก็สะบัดหน้าใส่เหมือนงัวนะ
เอาตัวไหนก่อนพ่อ เอาตัวนี้ก่อนเหรอ เอา พ่อเลือกเอาเลยฝ่าย อันนี้ก็หวาย เราแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ อ่ะเอานี่ก่อน
มีคน
เออ เอาลูกเล็กก่อน
สิหลายไม่นะเนาะยามใด มือดีเสีย มีแต่อันเมงเมง แล้วสานแล้วก็หัก ก็โรเคเลเออ
ไม้มันหน้าแรงด้วยว่ะพ่อ
น้อยก็น้อย
ไม่หน้าแรงเนาะพ่อเนาะ
เออให้ด่าดังละเด่นละ
น่ะเออหน้าแดนหน้าแรงน้ำ มันก็เลย มัน
ไม่ติ๋ว แห้งติ๋ว
เออ
ผุ
คลิปนี้พ่อที่จมให้ เอฟ ซี ฟังดิ
<laughs> จมใจไหมที่
อ้าขอโทษขอไปนะคะ พอ
ไว้
พอเราจมเรื่องกระตาเรา <laughs> บ่ได้ดังใจเราสั่นวะ
จำ เลี้ยงไม้บ่มักไม้
เออ ว่าเราบ่มักไม่ไม่มันบ่ถูกใจเรา
แล้วตัดยามใดบ่ได้ดีเคียเนี่ยได้ทำไม้แบบเดียวกันเบิด
อืม อืม
ไปบ่ได้บ่คือเรื่องเก่ามีแต่คือเก่า <laughs> บ่ได้สานดีๆเสียนะ ไม่ เฮ็ดยากเนาะ
เพราะว่าไม้มัน หนาแรงนะมั้งพ่อเนาะ
ว้า มันเป็นแม่นแนวใดบ่
เนาะ
แล้วไม่นะบ้านนาสินวลมาสานปีนั้นบ้า
<laughs> ดีดี พ่อเราไปหาซื้อไม้นาสีนวลเนาะ ให้ลุงภาพกับ
มันยังบ่บูเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่ฤทธิ์พาไป ไปหาซื้อไม้นาสีนวลไม้ไม้นาเราอาจจะมันแห้งแล้งแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์
บ้านนาสินวลดอกบ้านนาหวัง
เออ แน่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 
ไม่เยลำของน้ำห้วยน้อยเพิ่น มันทางเฮ็ดสวนบ่รู้เลยเนี่ย
อืม
สารแต่ว่าสารปีนั้นเอาไป ขายบ้านยายแย้มบ่
ขายดีป่ะพ่อ
ขายดีโพด
อันนี้หนูก็พ่อมัดแล้วแล้วก็ ที่เอาไปขายงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนไปเปิดบูธภาษาไทยแล้วก็จะเป็น ภูมิปัญญาไทยด้วย จะแข่งวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่มีนาคมสระแก้วเขตสอง เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะเนี่ยใครอยากไปดูก็ไปดูนะคะ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สระแก้วเขตสอง
เยอะเลย
ยุทธสระแก้วเขตสองพ่อ
นะ
ยุทธสระแก้วเขตสอง
เขตสอง
อืม พ่อไปสารในเพ่นเบิ้งบ่
เฮ้ย ไปอย่างไกลปะเนาะ
<laughs> หนูก็จะเอาตะกร้าไปแขวน เลี้ยงลงมา อันนี้ก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ทันพอดีเลยเนี่ย
ทันบ่ละ
ทันด้วย มัดแล้วแล้วก็ทาสีซะเนาะ
เมื่อใด
ก็มืออื่นนะ
ไปมื้ออื่นเนี่ย
จ้า ไปมืออื่น
หาว่าจะปิดสามมื้อ
ก็มืออื่นก็สามือที่สามแล้วอ่ะ เขาอยู่จากมือแล้วอยู่สองมือนี้ด้วย
มื้อใดท่านเป็นเบื้องงานนะ
พูนวันที่หนึ่งฮอดวันที่สี่มีนา
ที่
จ้า
ที่ว่าอันว่าไว้ไว้นี่
เอาเข้าไปไหวนี่ด้วย
คนนั่งอยู่ที่ก็มากัดที่มุดแล้วนะ
<laughs> พ่อหนูว่าไปสานหน้าบ้านหนูดีกว่าไหม เย็นเย็นมดก็ไม่มี ไปบ่
ไป มือหนึ่ง
ฮะ
ว่าจะเป็นเราอยู่หันละ
มื้อนี้ไปเถอะพ่อ
บ่เป็นแต่เราปวดเอว
ตี
หนีมา
เหรอ กระดุมเสื้อก็ติดสองกระดุมมันร้อนใช่ไหมพ่อ
อืม
ฮ้อนได้มือเนี่ยอากาศฮ้อนฮ้อน
นั่นคือมือละเดดออกมา
เบิ่งเฮียแตกเฮียแตนนี่นะ
สามสิบหกองศาเอง
ป๊าด วันนี้ร้อนมากเลยค่ะอากาศร้อนร้อน
ยังไม่สี่สิบเลยสี่สิบเมื่อไหร่พุ่นอ่ะ
อืม
ดีเดี๋ยวมันลมแดดอยู่มือนี่
เหรอ
มีพัดลมจะรอละ
มีพัดลมไหมดิพ่อ
แต่รู้มีพัดลมดีอยู่ได้บ่
ร้อนมากเลย นี่ค่ะก็จะตะกร้า ทั้งหมดสิบใบค่ะ สานเรียงไว้แล้ว
สิบใบ พันห้าเหรอ
สิบใบใบละ สองร้อยห้าสิบบาท
สองพันห้า
สองพันห้า
กว่าจะได้เนาะสามสี่เดือนสามสี่เดือน
นี่ ขายได้ขายดีนะ ได้เขาก็จะซื้อกันดี เดี๋ยว หน้าแพงไปเลยมันซื้อกัน
เขาไม่ให้บ่นนะพ่อ เอฟ ซี จะว่า
นะ
เอฟ ซี จะว่าถ้าใครบ่น
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี เขาบอกว่าให้พ่อยิ้ม ใจเย็นอารมณ์ดี เพิ่นบ่ให้พ่อจมให้ฟังติ <laughs> เอฟ ซี ปกติว่า โอ้ยพ่อเป็นอย่างใจให้เนาะมื้อเนี่ยเพิ่นได้ว่าเด้ อากาศร้อนพ่อติดกระดุมนี่นะเนี่ย ติดกระดุมนี่
ติดบ่อยู่เนาะ
ดิ
ติดแล้ว
เออโอเคโอเคปล่อยไว้เลยปล่อยไว้มันเย็นซะซะนะ
มันหลม มันหลม
อืม
เฮ็ดโลโลเนาะ เสียโล
<laughs> เสียโล ผ่านไปหาเสืออีกแล้ว <laughs>
นักเลงแต่ว่าเสียรู้
<laughs>
แกเฮ็ดโลเนาะ เฮ็ดดีไปสิได้จมเนาะ
ใช้เวลาเวลานานค่ะ มัด น่าจะประมาณ กี่นาทีพ่อใกล้จะเสร็จหรือยัง ยัง ไม่ถึงสิบน่าจะไม่น่าจะถึงสิบห้านาทีค่ะ ลูกหนึ่งบ่น่าจะถึงสิบห้านาที
อืม
ส้มโอเปรี้ยว จะไปสร้างไหนอยู่ ไปสร้างบ้านอยู่ จ้า เดี๋ยวโอนตังไปเด้อ โอเค ยี่สิบแพ็คหกร้อย
อืม
น้ำที่บ้านไม่ค่อยไหล
ไปยัง
ไปซักผ้าพ่อ
ไม่ได้ขึ้นนั่งเข้ามาไปมาไหม
ไม่รู้พ่อหนูไม่รู้ว่า
อันนั้นเที่ยวถึง
ไม่รู้ไม่รู้ หนูไม่รู้เรื่อง ญาติใครไม่รู้
แมวเล่นกัดกันตายเลยมัน
ฮะ
แมวกัดกันตายหรือมันฮ้อน
ไม่กัดพ่อมันวิ่งขึ้นไปข้างบนนั่น ไปดูนกอยู่ข้างหน้าต่างนั่น
แต่ถึงมีแอร์อยู่
มีแอร์แต่ว่าเปิดไม่ได้เดี๋ยวกลัวแมวปอดบวม
ที่
เขาจะไม่ชอบอากาศเย็นมากพ่อ เพราะว่า เดี๋ยวจะปอดบวมไง
เย็นไหลก็บ่ได้ติแมว
ไม่ได้
บ่มีผ้าห่ม
มี นั่นแหละ คนที่พาแมวไปหาหมอบางคนเขาบอกว่า
ห่มผ้าบ่เป็น
นอนห้องแอร์แล้วแมวก็ไม่สบาย ถ้าแมวนอนห้องแอร์นะ แมวเหมือนเป็น เป็นสัตว์ที่บอบบางอยู่ ทนแดดทนฝนไม่ได้หรอก ตอนตอนกลับมาจากโรงเรียนน่ะพ่อ มันแดดร้อนเนาะ แมวอ่ะเพลียหมดเลย
พากันอยู่เลย
อยู่ใน อยู่ในกระบะข้างหลังนั่นแหละ มันน่าจะร้อนมาก แมวก็เลยไม่สบายปะ
บ่แล่นไปเล่นดิ
หื
บ่ปล่อยไปเล่นดิ
โอ้ยปล่อยบ่ได้แม่พ่อแมวชาวบ้านที่มากัดนั่นแหละ
มันหลายตัว
มันหลายตัว มันอยู่อยู่บ้านพักนั่นแหละ แต่อยู่ห้องข้างล่างด้วยห้องข้างบนด้วย เขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วส่วนใหญ่เขาอยู่ข้างล่างมันเย็น พื้นปูน
บ้านบ่ายเหงาตัวมันก็บ่เหงา
โอ้ใช้เวลานานนะพ่อเนาะ ลูกหนึ่งก็ใช้เวลานาน
มันเฮ็ดได้ง่ายปานนั้นเนาะ จะจะสอดได้ สอดปั๊บได้ปั๊บสิไข สอดบ่ได้
เสร็จแล้วเหรอพ่อ นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งใบ มัดห่วงตะกร้า ทีนี้ก็รอให้ ครูฤทธิ์มาทาสี พ่อสีมีไหมเนี่ย
ฮะ
สีทามีไหม
บ่
เนี่ย เราจะไม่ได้ซื้อสีใหม่เหรอ
ซื้อใหม่แหละ
บอกให้วรัญยูซื้อมาเนาะ
เออ
จะซื้อถูกไหมเนี่ย
เขาขายบ่ละมื้อนี้
ฮะ
มันวันอาทิตย์เลย
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่ขายเราก็ทาพรุ่งนี้เนาะ
ร้านบ่เปิดร้าน
เอาพ่อยกขึ้นหน่อยค่ะ
นะ
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ พบกับคุณพ่อได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ